ที่เข้ามาพูดคุยทักทายกันยามเช้าเนาะมาเป็นกำลังใจให้กันเนาะเปิดบ้านสะสมหลักกิโลเมตรมีคนมาให้กำลังใจนี่ก็แบบโอ้ใจฟูใจเต็มเนาะอืมอืมอุ้ย <chuckles> หยอกกับหมาน้อยหน่อยหมาน้อยขี้อ้อนหมาน้อยขี้อ้อนทำไมอะลูก <chuckles> ข้าวก็กินแล้วทำไมคะง่วงก็ไปนอนทำไมแม่ทำงานเนี่ยแม่คุยโทรศัพท์นี่เห็นไหมเห็นแม่คุยโทรศัพท์ไหมลูกหือแม่คุยโทรศัพท์ค่ะแม่คุยโทรศัพท์ค่ะหมาน้อยอยากจะคุยด้วยอะลูกหมาน้อยมาทักทายทุกๆคนนะคะทุกคนหนูชื่อหมาน้อยซันเดย์หนูกี่ขวบแล้วลูกหนูหนึ่งขวบกับสามเดือนสวัสดีนะคะสวัสดีตอนเช้าๆอรุณสวัสดิ์ <chuckles> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาส่งเลิฟส่งกำลังใจมาชมแม่หนูนั่นน่ะพอทีก็จะกวนแหละ <chuckles> กวนแล้วอืมหมาน้อยกวนขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจอ่ะอ่ะแม่จะแม่จะถ่ายหนูนะหนูนั่งดีๆนะหนูไม่กวนนะเอาปะล่ะโอเคไหมโอเคไหมอ่ะโอเคตกลงอ่ะนะ Good morning everyone how are you I'm fine My name is Sunday <laughs> โอ้ยโอ้ยหล่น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  My name is Sunday I am a girl dog ใช่ไหมลูกหนูเป็นหมาผู้หญิง <chuckles> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายส่งกำลังใจให้กันนะคะ คุณยาใจ YouTube เนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เข้ามาให้กำลังใจแค่นิดเดียวก็มีกำลังใจมากมาย หัวใจฟูหัวใจเต็มนะคะ หัวใจฟูหัวใจเต็ม <chuckles> ทักทายอ่ะเนี่ยทักทายทักทายเนี่ยเอาวันนี้เอาหมาน้อยมาทักทายด้วยนะคะทุกคนอ่ะอ่ะทักทายก่อนทักทายส่งกำลังใจก่อนใกล้ยังครับอ๋อยังยังค่ะเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มเริ่มทำก็มันก็ยังไม่ได้จริงจังมากมายหรอกเพราะว่าเราก็ยังไม่ค่อยมีเวลาเนาะก็ทำไปเรื่อยๆอย่างวันหยุดเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีเวลาเพราะวันหยุดก็จะอยู่กับครอบครัวก็จะไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นไปอะไรสักเท่าไรและอีกอย่างหนึ่งอ่าเรายังอยู่บ้านฟ้าเนาะบ้านฟ้าเรายังมีแบบว่ายังมีรายได้อยู่เราก็เลยเอ่อมาทำตรงนี้เราก็ค่อยๆเก็บเนาะยังไม่ยังไม่ยังไม่ใกล้เลยอีกไกลมาก อีกไกลมาก เพิ่งจะมา แต่ช่องอะเปิดไว้ สิบ กว่าปีแล้วแหละ เพิ่งจะมา อ่า เริ่มมาลงมาทำก็น่าจะเกือบเดือนแล้วแหละ ก็ช่วงเดือนไหนอะ กันยาเนาะ ประมาณ ประมาณสัปดาห์ที่ ที่ สอง ของเดือนกันยานะคะ ก็ได้ประมาณเดือนกว่า ๆ ที่เริ่มแบบ อ่า มาลงมาเล่น อะไรประมาณนั้นเนาะ ไปเรื่อย ๆ แหละพี่ ใช่ ใช่ค่ะ ก็ไปเรื่อย ๆ สวัสดีค่ะคุณตาฉุย สวัสดีครับคุณ Supaporn นามสกุล Channel <chuckles> นะคะ สบายดีครับนะคะ คุณตาฉุย คุณตาฉุยก็สวัสดีคุณยาใจนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกัน อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ตาก็มา อืม นะคะ นี่แหละก็ Supaporn ก็ทำเรื่อย ๆ แหละ เออ ก็ไม่รู้ว่าภายใน หนึ่ง ปีนี้จะ <laughs> จะสำเร็จไหมเนาะ เพราะว่าเขาให้ เขาให้เวลา หนึ่ง ปี ใช่ไหม เพราะว่า Supaporn ก็ไม่ค่อยได้แบบ อืม อ่า มีเวลามากมายเนาะ อืม ก็ทำไปเรื่อย ๆ นะคะ ก็เวลาเพื่อนเปิดบ้านก็ไม่ค่อยได้เข้าไปหาเพื่อนเท่าไรด้วยแหละ <laughs> เราก็ทำ ทำตาม ทำตาม อ่า ความสะดวกตัวเองนะคะ ตาฉุยกินนม <chuckles> ยาใจ ให้ตาฉุยกินนม <chuckles> อืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะ อันนี้ก็หมาน้อยเขาก็อยากจะมาคุยด้วย ใช่ไหมลูก หมาน้อยอยากจะคุยด้วย หมาน้อยขี้อ้อนนะคะ อากาศเย็น ๆ ชื้น ๆ แต่ว่าแดดออกแล้วแหละ แดดออกแล้ว เมื่อคืนตกแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว เปลเปลออยู่หน้าบ้านก็ไม่ได้ อ่า เก็บเลยเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาส่ง